สวัสดีค่ะแม่บำค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่บำค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็มาติดตามเรื่องราวความฝันกับแม่บำเนาะค่ะเมื่อคืนนี้เพิ่นฝันเพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นสิฝันจังไดก็ให้แม่บำเล่าความฝันให้เราฟังเนาะค่ะเนาะ
แม่นแต่ว่าอั่นฝันจักไปหยังล่ะบ่ฮู้จักว่าไปหยังนั่นไปหาปลาก็ไปหาปลาหรือหากบนี่ล่ะไปบ่เห็นบัดนี้บ่เห็นผู้นั้นบ่เห็นมันผู้พ่อเพิ่นเห็นพี่กบเท่าพี่กบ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 ตัวบักเอ้ย
อืม
ตัวบักใหญ่เลย
จักโตค่ะคุณแม่
ตัวใหญ่ตัวเดียว
ตัวเดียว
ตัวเดียว
หันใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่ากบธรรมดาเฮาบ่
แม่นใหญ่อีหลีมันเป็นจังซี่เป็นจังซี่
โอ้
แต่ว่าตัวหัวทั้งหัวมันน้อยแต่ว่าทั้งท้ายมันเปิงเชิงเลยนะกบ
เฮ็ดตุปุอยู่บ่
เห็นตัวปุ๊บเออว่าซั่นผู้นั้นผู้นั้นเห็นผู้พ่อเห็น
โอ้ ค่ะ
บัดนี้พ่อก็จับมันไปนี่เท่ามันไปนี่เพิ่นมันงมในน้ำมันไปนี่บัดนี้มันบ่ไปหุ่นกบมันมาพี่ข่อยไปอยู่ข้างหลังเพิ่นข่อยก็เอาทั้งพี่ทีละเอาทั้งหลัง
ค่ะ
ค่ะ
ตัวบักใหญ่เลยนะ
จับได้บ่ค่ะ
ได้นั่นดิตัวบักใหญ่ยังว่าเต็มมือปูเป่งๆ
โอ้
จนเต็มมือเลย
เลย เต็มเลยตัวบักใหญ่เลยว่าซั่นซะที่มันกบเฒ่าเติบ
อืม
ค่ะ
กบใหญ่เติบอีหลีสิว่าอีพ่ออีแม่กบพุ่นละไป
อืม
อีพ่ออีแม่กบเนาะ
ใหญ่ๆอีหลี
ค่ะ
ไปนี่ยามมาอีกมาเอาอีกมาเห็นอีกสามสี่ตัวตัวซ้ำนี่ล่ะบาดซ้ำที่นี่เฮานี่ล่ะ
ค่ะ
พอต้มพอป่นดีๆนั่น
ค่ะ
หลายตัวจับได้สามสี่ตัว
ค่ะ
ตัวน้อยตัวใหญ่ตัวเดียวตัวบักใหญ่เลยล่ะ
ใส่เครื่องลูกเครื่องแม่
ได้ทั้งลูกทั้งแม่ลูกนี่สามตัวสี่ตัวสี่ตัวตัวต่อสามนิ้วเฮานี่
ลูกมันก็มีบ่
ค่ะ
เอ้ากบมันก็มีลูกแล้วเนาะ
ก็มีเนาะ
อืม
แม่
มันไข่ออกแล้วมันก็
แม่นี่บักใหญ่เนาะ
มันไข่ออกแล้วมันก็เป็นตัวออดนี่เด้ก็ออดก็มันเป็นกบน้อยเฮาเนี่ย
ค่ะ
ก็มีลูกแล้วเนาะ
มีเทิงลูกเทิงแม่มัน
ได้ลูกสี่
เออ
ได้แม่มันแบบว่าเฮ็ดกินคาบหนึ่งบ่เบิดจังซี่บ่
บ่เบิดบ่เบิดขั้วเฮก็บ่เบิด
ค่ะ
กบนั่นมันสิเฮ็ดกิน
กบใหญ่เนาะ
เอา
ในความฝันนั่นไปหากินหาอยากบ่หรือไปจังใด
ก็ไปหากินน่ะไปหาว่าสิไปไต่กบไต่เขียดนี่ล่ะไปกับผัวนั่น
ค่ะ
อืม
ไปกับพ่อใหญ่นั่น
บ้านนี้แต่ว่าพ่อใหญ่
พ่อใหญ่เห็นอยู่แต่บ่ได้จับบ่ได้เห็นสองเทื่อรวยไปรวยมาอยู่หั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นคุมของเพิ่นอยู่แต่เพิ่นบ่ได้
ค่ะ
ค่ะ
มันมาจังซี่น้ำก็บ่หลายปานใดก็มาก็มาเอาเองเลย
เพิ่นว่ามาข้างทั้งเพิ่นแต่ว่ากบบ่ไป
ก็บ่ไป
กบดีดมาหา
เพิ่นหาทั้งพี่เพิ่นหามันไปนี่เท่ามันไปนี่ไปนี่แล้วมันพุ่นข้างหลังเห็นมันก็ลุกบุบบุบบุบมาพี่เนาะมันมุดน้ำเนาะ
อืม
ค่ะ
กบใหญ่
ก็จังว่าจับเลยลัดได้ได้
งุ่มเนาะตัวนี้เนาะงุ่มน้ำน้ำบ่
งุ่มเด้งุ่มน้ำน้ำ
อืมงุ่มน้ำน้ำบ่แม่นคุบงุ่มน้ำน้ำ
พ่อหนูก็ไปน้ำ บ่ได้คุบ
เอามือสองมือนี่งุ่มไปน้ำน้ำ
งุ่มเป็นสิลัดเอาเลยนะ
อืม
งุ่มลัดเนาะ
เอองุ่มเอาบ่ได้ โอ๊ยสิว่าจังไดเนาะไปหากบหาเขียดก็ต้องจับเอาต้องงุมเอาน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่ามีน้ำหลายเนาะ
มันมีน้ำเพียงส่ำนี้นะ
เพียงกลางแข้งเนาะ
น้ำบ่หลาย
บ่ถึงเข่า
บ่ถึงเขา
ค่ะ
ห่วยมันเป็นยังไงคือเป็นจังซี่มันเป็นหยังวะคือมันได้กบจังซี่เนาะวะ
แต่
ฟันได้กบมีโศกเนาะ
เขาว่า กบนี่มันสิเป็นหยังกบบัด
ค่ะ
ข่อยว่ามันสิ กบนี่เก่าอยู่เด้
ค่ะค่ะ
ค่ะ
สิมันเก่าซี่บ่หรือเก่า
ค่ะ
หรือจังไดวาจั่งซี่นะ
เพราะ
ค่ะ
ว่าลูกสี่เนาะ
กบมันก็มีซี่อยู่แล้วกบมันก็เป็นกบอยู่แล้วเป็นเก่าอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
กบมันก็เก่ามันก็มีซี่นำนะสี่ขามันก็บ่เอาลูกน้องก็ซี่คือ้เก่า
โอ ค่ะ
ค่ะ
เอาเป็น
ลูกสี่โตเนาะ
คันตีเป็นตัวเลขนี่คุณแม่ตีเป็นตัวใดคุณแม่
มันเอาซี่เก่าเก่าซี่นั่นแหละ
4994
เอาเก่าซี่
94
เอาเก่าซี่
อ๋อค่ะโอ้ยเป็นตัวเลขงามเนาะ
เพราะว่าลูกมันสี่โตเพิ่นว่า
ค่ะ
คันแม่นบ่เอาเก่าก็คืออั่น ซี่คือเก่า
ค่ะ
ก็กบมันก็น้ำเก่าเนาะ
หรือว่า
แม่น
ไล่ลูกตัวน้อยหรือว่าสิเอา หนึ่งเข่าจังซี่บ่ค่ะ
เพราะว่ามันตัวน้อย
หนึ่งหนึ่ง
บ่นะ
เนาะ
เก้าสี่บ่
นะบ่มีหนึ่ง
บ่มีหนึ่ง
บ่มีแม่นบ่ค่ะ
บ่มีหนึ่งบ่มีหนึ่ง
เก้า944จั่งซี้ได้บ่คุณแม่สามตัว หรือคุณแม่มักสองตัว
มักสองตัว
โอ้แม่บำเพิ่นมักสองตัวเนาะ
อืมมักสองโต ค่ะ
ค่ะ
94หางเดียวเน้นๆเลยเนาะคุณแม่เนาะ
นี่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 ตัวนึงอยู่นี่นี่นี่ตัวนึงอยู่นี่นี่
โอ้
นี่
ตัวหนึ่งอยู่ในฝ่ามือ
ตัวนี้มันออกเองเนี่ย
โอ้
เด็กออกอยู่มือ
ตัวใดคุณแม่
ใจกลางมือเลย
โอ้
เด็กยัง
หนูบ่เห็นเว้ยแม่เห็นเป็นตัวใด
คือจังเด็กหากับเด็กสองแม่น
นั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
โอ
โอ
ห้า
นั่น้ล่ะ
มึง้ติล่ะ
ไสๆคุณแม่โชว์แหน่
เลขสองก่อนจังหานั่น
คุณแม่เพิ่นว่าเลขออกในฝ่ามือเนาะ
ขนาดแน่มึงอยู่ไกลๆยังเห็นน่ะ
อืม
52เพิ่นว่า
52 นั่น
อืม หาสองสองหากลับกันไปกันมา
โอ้ 52 บ่คุณแม่
แม่น 52คักๆเลยตัวนี้
อ๋อ
อ๋อมึงติ
ออกในมือนี่
ขนาด แม่น
เป็นตัวนี้เนาะ
ตัวแรก
ค่ะ
เป็นหา
หาสอง
ห้านี่สองนี่ห้าเนาะ
แม่นหาก่อน
ห้า
ป๊าบเดียวเนาะคุณยาย
โอ้ย
ห้าสอง
มันอีหลีนั่นแหละนั่นอีหลีนะ
ค่ะแลน แนมเบิ่ง หน่อยๆนึงก็แนมเห็นปุ๊บเลยคุณยายเราแบมือออก
ค่ะ
กันเบิ่ง
52
52คักๆแหละ
โอ
เคยว่ามัน52คักโอ้ยเขาเบิ่งเขาว่า82
้ อื
เขาว่า
ม แต่ว่า
เอาตามหิ่งหิ่งหิ่งเมเนาะ
แต่ว่าแม่นี่เห็น 52เนาะ
แม่นติล่ะ
ห้าสอง
ข่อย 52
ค่ะโอ
ก็เห็นหาสอ้งคือกันกับยาย
ค่ะ แต่ว่าเลขความฝันนี่
เดี๋ยวความฝัน
94เนาะ
94
โอ้ค่ะ
เลขในฝ่ามือห้าสองเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าก็
งวดก่อนมันออกในนี้งวดก่อนออกในนี้
โอ้ออกสองเทื่อแล้วบ่ยาย
วันที่หนึ่งว่าหันนั่น
โอ้ย
เข้าบ่
ได้17ว่าหันน่ะ
อื
โอ
ค่ะค่ะ
้
มาเที่ยวนี่ก็เป็นหาสอง
วันนี้ก็
ฝ่ามือข้างเดียวเนาะค่ะยายเนาะ
ข้างเดียวเลยนี่
ข้างเก่า
ตัวนี้มันบ่เห็นแล้ว ตัวนี้มันออกแล้ว มันยุบแล้ว
ค่ะ
มันขึ้นมาใหม่อีก 52
มาใหม่ที่นี่มาใหม่นี่
ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นมา3
เป็น
มื้อแล้วนี่
อื
3
52 เนาะ
ม
มื้อแล้ว
3 มื้อแล้ว
มันสิออกตัวแดงๆเลยนั่นแดง
นี่มันแดงนี่นี่นี่
เออ
แดงจางๆเนาะ
แดงจางๆเออ
ก็สีเฮานี่ มันว่ามันสีเลือดเนาะก็
ค่ะ
ค่ะ
สีเฮานี่เนาะ
ค่ะ
แม่นค่ะ
แดงจางๆ
ค่ะ
สีในสีเฮานี่เป็นสีนี่นี่นี่
งวดที่ผ่านมามันขึ้น17 บ่ยาย
โอ้เบิงเบิงเบิงเสียงเสียง 52 52คือว่า
แม่น 52ตัวละน่ะ
52อยู่ว่าแนมเบิ่งก็ยัง 52
เบิ่งทางนึงมัน82นั่นเบิ่งทางนึงมัน
52
52
ค่ะ
ค่ะ
เขา
แม่นว่าตอนแบะ แบออกตอนแรกๆแนมเบิ่ง52
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าสิเอา25 กลับกัน
นั่นล่ะ เท่านี้แหละความฝันก็ได้ก็มีเท่านี้ล่ะคือว่าคิดฮอดเด้
ค่ะ หมุนเอาเนาะ
ค่ะ
หมุนเอา
ค่ะ เรื่องราวความฝันของแม่บำมีหยังเพิ่มเติมค่ะ
ค่ะ
บ่มีเลยคือแต่แค่นี้ล่ะฝันว่าได้กบนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
อืม
ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ ทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะขอบคุณค่
แม่น
ขอบคุณค่
จ้า
ะ
ค่ะขอบ
สวัสดี
ะ
คุณค่ะ
จ้า
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของแม่บั่มเนาะค่ะเนาะ94ค่ะท่านผู้ชมฝันว่าได้จับกบค่ะจับกบได้กบ4โตวแม่บั่มเพิ่นก็เลยตีตัวเลขเป็น94เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะหลังจากคืนที่แม่บั่มเพิ่นฝันว่าได้จับกบแล้วยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาค่ะมาเบิ่งฝ่ามือเจ้าของเนาะค่ะเนาะ เห็นเลขอยู่กลางฝ่ามือค่ะท่านผู้ชม52เนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน โชคหมานกับตัวเลขของแม่บั่มเนาะค่ะเนาะตีจากความฝันฝันว่าได้จับกบนี่94ค่ะเห็นเลขอยู่กลางฝ่ามือนี่52เนาะค่ะเนาะให้โชคให้หมานกับแม่บั่มเด้อค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะที่กดเข้ามารับชมรับฟังค่ะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะ ถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไส จ่าป้อกะสิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ